สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแก้โจทย์ให้ดูนะครับ นี่ครับโจทย์ของเราก็คือสองลบ i ส่วนด้วยสามบวก สอง i นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะทำการสั่งยุก่อนนะครับ โดยการคูณสามลบสอง
อะไรล่ะ
i นะครับ
ไม่ตรงนี้กูประสงค์
หลังจากนั้นเราจะทำการคูณนะครับ
กูไม่เคยเห็นไม่รู้จัก
ไปครับ ก็จะได้หกลบ สี่ i อันนี้ก็คูณเข้าไปนะครับ จะได้ลบ สาม i อันนี้คูณเข้าไปอีกนะครับ ก็จะเป็นบวกสอง i คูณกับ i จะเป็นลบหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บนี่ก็ถือว่าเป็นลบหนึ่งนะครับไอ้ลบสองนะครับ แล้วส่วนอันนี้ก็คูณกันครับสามคูณสามได้เก้า สามคูณลบ สอง i ก็จะเป็นลบหกอันนี้คูณก็จะเป็นบวก หก i บวก สอง i คูณกับลบ สอง i ก็จะได้ลบ สี่ i คูณกับ i ก็เป็นลบหนึ่งก็จะเป็นปึ๊บอันนี้ก็เป็นบวกสี่หลังจากนั้นเราก็ทำการแก้ครับหกลบสองเหลือสี่ลบ สี่ i ลบลบ สาม i จะได้ลบ เจ็ด i ส่วนด้วยเก้าบวกสี่เป็นสิบสามหกไม่ได้ตัดตัดเรียบร้อยได้แล้ว จัดรูปให้สวยเสร็จแล้วครับ
ทำอะไรเนี่ยแกเหรอ
บัวมา
เอาไป ไปเรียนห้องกันเถอะ
มาก่อน
ไอ้เหี้ยปากกาไม่ติด
ถ่ายได้เหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเกิดเหรออย่างแรกครับเราจะหาสั่งยุคนะครับสั่งยุคของสองบวกสาม i นะสั่งยุค สาม i เท่ากับสอง แล้วก็เอาห้า i สองบวกสาม i คูณสองลบสาม i จะกลายเป็นสี่ลบห้า i สอง i
ลืมหมดแล้วอ่ะ มันคือเรื่องอะไรวะ
สาม i กำลังสอง ส่วนด้วย สี่
ไม่เห็นเหี้ยเลย
สี่
ไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวอะไร ทำไม ใช่เหรอ
เก้า i กำลังสองอันนี้ i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่ง ก็เป็น อันนี้กลายเป็น
อันนี้ก็ทำเป็นดีกว่า
สี่ บวกเก้า ก็อันนี้เป็น อันนี้เป็นลบสามลบสามลบกับสิบก็เป็นเจ็ด อันนี้สิบลบสิบห้า i ลบสอง i ก็กลายเป็นลบสิบเจ็ด i กลายเป็น สิบสามเจ็ด ลบเจ็ด i หรือว่า เจ็ด สามลบกับ i
โอเคครับ
แค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแก้โจทย์กันนะครับ สามบวกสี่ i ส่วนด้วยหนึ่งลบสอง i ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะสั่งยุทธการเอาไปคูณกับหนึ่งบวกสอง i นี่ จากนั้นก็หาหาหาเศษกับส่วนครับ ก็จะเป็น สาม i สามบวกหก i สี่ i บวกแปด i กำลังสอง ส่วนด้วย เอาหนึ่งไปคูณกับหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกคูณกับสอง i เป็น สอง i เอาลบสอง i คูณหนึ่งได้ ลบสอง i เราพูดผิดแหละไม่เป็นไร สอง แล้วก็ลบสอง i คูณกับสอง i เป็น สี่ i กำลังสอง นี่ จากนั้นก็ เปลี่ยน i กำลังสองเป็นลบหนึ่ง เป็น นี่ จากนั้นแล้วก็ แยกสมการ นะ ผมทำผิดแล้ว
สวัสดีครับผมจะมาแก้โจทย์นี้นะครับ อย่างแรกนะครับคูณเข้าไป สี่ i ปึ๊บปึ๊บสี่ สี่ บวก สอง สี่ คูณ สี่ลบ i คูณสี่ลบ i คูณออกมานะครับ จะได้ส่วน กำลังสองบวกสี่กำลังสอง ก็ สี่คูณสี่ สิบหกคูณสองคูณสี่ เอ้ยสี่คูณ i เป็นลบสี่ i บวกกับ สี่สิบแปด i บวกกับ เอ่อสิบสอง ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะตัดกันเลยนะครับ สิบหกบวกสิบสองเป็น สามสิบแปด บวก สี่สิบ i ไม่ใช่ครับ สี่สิบสี่ i ส่วนด้วย สิบเจ็ดนะครับสิบแปด
วันนี้จะมาแก้สมการนะครับ เรากำหนดให้ z หนึ่งเท่ากับสองบวก i z สองเท่ากับหนึ่งลบ i นะครับ แล้วเราเรานำมาหารกันก็จะได้เป็นสองบวก i ส่วนด้วยหนึ่งลบ i แล้วเราจะนำเศษมาคูณกันทั้งสองตัวนะครับ แล้วเราเปลี่ยน เครื่องหมายของเศษก็จะเป็นหนึ่งบวก i ส่วนด้วยหนึ่งบวก i แล้วนำเศษมาคูณกันก็จะได้เป็น หนึ่งกำลังสอง ลบ i กำลังสองซึ่ง i กำลังสองจะมีค่าเป็นลบหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งกำลังสอง ลบด้วยลบหนึ่ง ก็จะเท่ากับสองนะครับ แล้วเรามาคูณส่วนกันก็จะเป็น สอง บวกสอง i บวก i ลบหนึ่ง แล้วก็นำส่วนมาใส่ก็จะเป็นสองนะครับ แล้วก็จะได้เท่ากับแล้วนำตัวนี้มารวมกันก็จะเป็น หนึ่งบวกสาม i ส่วนด้วยสอง แล้วก็จะได้เป็นหนึ่ง ส่วนสอง บวกด้วยสาม i ส่วนสองนะครับ ก็นี่คือคำตอบครับ